อ่ะคณะเจ้าภาพขอบางระจัน ทำนองลอยกระทง สงสัยวันเพ็ญเดือนสิบสองเหมือนกัน หาได้ทางสุคติรถแห่จัดให้นะฮะ ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับที่ขอเพลงมานะครับแต่คราวหลังไม่ต้องนะฮะ เชอะ เชิบเชิบ บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรำพรำช่ำเย็นเยี่ยงยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระบือน้ำชวนพกขึ้นทวงถามถึงความเป็นไทยนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชสละราชทิ้งโบสถ์เป็นสิ่งขวัญกำลังใจหวังต่อกรทั้งพม่าทัพน้อยใหญ่ที่ข่มเหงนำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิงบางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ อ่ะคณะเจ้าภาพขอบางระจัน ทำนองลอยกระทง สงสัยวันเพ็ญเดือนสิบสองเหมือนกัน หาได้ทางสุคติรถแห่จัดให้นะฮะ ขอบคุณพี่แบงค์ด้วย